สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 นะคะ วันนี้แหม่มมีรถมานำเสนอเลยเป็น Toyota Altis ค่ะลูกค้าเป็น 1.6G ปี 2016 นะคะ ไมล์อยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยนะคะ ออกรถนะคะไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ บริษัทเราเปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ ลูกค้าถึง 5 โมงเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อรถคันนี้แล้วได้แล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะที่ดูนะคะในช่องของแหม่มยูสคานะคะ ลูกค้าก็ช่วยแหม่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นToyota Altis นะคะ ลูกค้านะคะมีเล่มทุกคันนะคะมาบอกก่อนเลยรถไม่มีการตัดต่อนะคะ พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคะ ลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดค่ะลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะตามแหม่มมาได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้ารถนะคะมาบอกก่อนเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนก็จะได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ก็ได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะอาชีพทุกอาชีพออกได้นะคะ ลูกค้าขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับนะคะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่านะคะ ใครที่นะคะมีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ รายได้ 16,000 บาท ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ลูกค้ายางก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ ลูกค้าแม็กนะคะจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นยางของดันลอปนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูค่ะ ในส่วนของกระจกนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ ลูกค้ารถคันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ ที่จับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บริษัทเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งค่ะ ลูกค้าถึง 5 โมงเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีวันหยุดนะคะ ก็สามารถนะคะ ติดต่อแหม่มเข้ามาได้นะคะ เบอร์แหม่มก็จะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ไฟนะคะมันบอกเลยไฟของเขาจะได้เป็นไฟ LED ขอโทษนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟทับทิมนะคะ ลูกค้าและมีตราสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ และนะคะในส่วนของไฟเบรกนะคะ ได้มาด้วยเป็นดวงที่ 3 นะคะ หลายคนนะคะสังเกตว่าทำไมนะคะป้ายทะเบียนรถถึงเป็น มีป้ายทะเบียนรถเป็นชื่อของเพชรยนต์นะคะ เนื่องจากรถเรานะคะ การันตีได้เลยนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรานะคะ พาไปดูในส่วนของนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ลูกค้ากันบ้างนะคะ แล้วก็คนขับเนาะตามมาเลยจ้า สำหรับนะคะภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าเป็นสีครีมตัดกับคอนโซลสีดำเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ จะเป็นไมล์ของเขานะคะมาอยู่แค่140,000เท่านั้นนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ ก็จะได้เป็นเบาะนะคะ หนังสีครีมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างในนะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ CD USB พร้อมนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยจะมีที่วางแก้วให้เราด้วย 2 ใบนะคะ ภายในของเขาค่อนข้างที่จะดูกว้างอยู่แล้วแอร์แบ็กคู่หน้าไปไหนนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ สีครีมตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประมาณ 12 กิโลต่อลิตรเลยนะคะ ในส่วนของนี่เลยนะคะผ้ายางนะคะก็นี่เลยนะคะ ลูกค้าให้มาพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ในส่วนของนะคะที่เก็บนะคะ สัมภาระกันค่ะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ สามารถนะคะใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ใส่ของไปเลยนะคะ ภายในของเขาค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วทนทานแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของนี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตของเขาทุกตัวค่ะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าอุปกรณ์นี้เราให้อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่ค่ะ ลูกค้าเครื่องมือแม่แรงนะคะ ลูกค้าให้มาครบเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าห้องเครื่องของเขานะคะ มาบอกเลยนะคะ น้ำมันไม่เยิ้มค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานทั้งสองก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็น Duo VVTi นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตของเขาทุกตัวนะคะ รถยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ รถมาบอกเลยรถเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้ค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มค่ะ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้าหรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ลูกค้าที่เสรีไทย 68 นะคะสำหรับรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้นะคะ 16,000 บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ออกรถคนเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ออกรถ0บาทค่ะ เครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ รีบเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยว่ารถคัน Altis นะคะ เป็น top five ของบริษัทเพชรยนต์เลย เป็นรถที่ขายดีนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ